น้อง เฮามาเริ่มต้นกัน เริ่มต้นแต่ B แรกเนาะพี่น้อง B แรกนี่คือมาหยุดอยู่ตรงนี้แม่นบ่ หว่างยาเนี่ยมีครูมาสอนเนาะ มาที่นี่ก็เลยพ่อแพทตี้ลองเองเนาะ ไปต่ออยู่ที่
B2
B2 เด้อพี่น้อง ขึ้น B2
อยู่คอสะพาน
หยุดอยู่คอสะพานเนาะพี่น้องเนาะ B2 เฮาต้องเฮ็ดตามกฎหั้นนะพี่น้อง ถ้าหากว่าเฮาบ่หยุด คะแนนเฮาก็สิขาดไปนะ คล้ายๆว่าเฮาบ่เคารพกฎจราจรเนาะ มาบัดทีนี้ไปต่อ
มาหยุดนี่อีก
ไปต่อก็คือเส้นต่อไปคือม้าลายเนาะพี่น้อง ทางม้าลายนี่เขาเจ้าให้หยุด หยุดให้ฮู้ว่าเฮาเคารพกฎจราจรเนาะ ก่อนเฮาสิไปสอบใบขับขี่มื้ออื่นเนาะพี่น้อง เฮาต้องฮู้กฎจราจรเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มากับพ่อแพทตี้มื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิไปไสกัน
ไปหาเอาใบขับขี่เนาะลูก พี่น้องเอ้ย
<laughs> สิไปสอบใบขับขี่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ เนื่องจากว่าเฮายังบ่มีใบขับขี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย
เฮาก็อยากเฮ็ดมันถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
แม่น
ไปไสมาไสก็สะดวกเฮาเองหั่นล่ะ
แม่น มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ไปสอบเนาะพี่น้อง มื้ออื่นก็ไปอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นสวรรค์เนาะพี่น้อง มื้อนี้พ่อแพทตี้ก็สายเดี่ยวขึ้นสวรรค์เลยมื้อนี้ เฮามาลุ้นกันว่าเฮาสิเจอด่านบ่พี่น้อง ถ้าหากว่าเจอด่านก็คือสิได้เสียเงินแหละพี่น้อง เพราะว่ายังบ่มีใบขับขี่เนาะ แต่ก็สิบอกเขาเจ้าไปว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ขึ้นไปเฮ็ดใบขับขี่ บ่ฮู้เขาเจ้าสิเชื่อหรือบ่นะ คืออย่างฮู้ๆแหละพี่น้อง อยู่บ้านสาวหล้าน่ะ ถ้าหากว่าเกี่ยวกับด่านตำรวจนี่ค่อนข้างสิรอดยาก <laughs> ถ้าหากว่าเอกสารบ่ครบนี่ค่อนข้างสิรอดยากเนาะ ส่วนเอกสารรถเนี่ยค่อนข้างสิครบแล้วเนาะอ้าย
ครบแล้ว
เหลือแต่เอกสารคนพี่น้องจ๋า พ่อแพทตี้ยังบ่มีเอกสารก็คือใบขับขี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คือว่าหั้นแหละ ถ้าหากว่าเจอด่านเฮาก็ต้องเคารพกติกาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮายังบ่ถูกต้องอะนะ เฮาก็บ่ว่าหยังดอก ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกมาว่า ต้องปรับนะ ต้องหั้นต้องนี่ เฮาก็จำเป็นต้องให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ถืกกฎหมายนะ <laughs> เว้าง่ายๆ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าสิเจอด่านจักด่านเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง เดินทางต่อ ถนนบ้านสาวหล้านี่สองเลนเนาะพี่น้อง มันก็ค่อนข้างสิแบบขับขี่ยากแน่ มันบ่คือถนนสี่เลนเด้ ไปสองมาสองหั้นนะ อันนี้ค่ะ ไปหนึ่งมาหนึ่งเนาะ ถนนสองเลนมันก็ค่อนข้างสิลำบากในการขับขี่ ต้องใช้สติในการขับขี่แบบสุดยอดอะนะพี่น้อง
ວ່າແຕ່ລົດ ມີຮອດສັດສາວາສິ່ງ.
ເອີ ແມ່ນ
<laughs> ລະວັງລົດແລ້ວຍັງລະວັງສັດອີກ.
ແມ່ນ ລະວັງພວກງົວ ພວກແບ້ ພວກແພະໄປ ງົວຄວາຍ ມັນກະທຶກໜຶ່ງນ້ອງ ບໍ່ຄືຢູ່ໄທເດ້ ບໍ່ມີເດ້ງົວຄວາຍ. ຢູ່ບ້ານສາວຫຼ້ານີ້ປ່ອຍເສລີເລີຍຈ້າ. ມື້ກ່ອນນະກໍລົດຕຳງົວຕາຍຢູ່ໜ້າເຮືອນເຮົາເນາະ ຢູ່ໜ້າບ້ານສາວຫຼ້າເລີຍ ລົດຕຳງົວ. ບັດທີນີ້ຫາເຈົ້າຂອງກໍບໍ່ເຫັນເດ້ ບັດທີນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍເອົາງົວໄປເຜົາ ລົດເຂົາເຈົ້າກໍພັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ຢູ່ປະເທດລາວ ຕ້ອງເຂົ້າໃຈ. ໄປເບິ່ງກັນບັດທີນີ້. ຄິວລົດເຊໂນເດີພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດເຊໂນ. ດຽວເຮົາໄປທາງນີ້. ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ເຂົ້າທາງນີ້ນະ?
ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງກັນປານໃດດອກ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ລົດຄືວ່າແຫຼະ. <laughs> ມາພີ່ນ້ອງ ເຈີດ່ານແລ້ວ ເຂົາເອີ້ນບໍ່ນີ້? ເຈີດ່ານຮຽບຮ້ອຍ ຖືກເອີ້ນຈົນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຖາມຫາໃບຂັບຂີ່ເນາະ ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງໄປຕວດເອກະສານລົດຢູ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ. ເພິ່ນນ້ອຍກໍຫຼັບແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າກໍແຮ່ງນັດ 9 ໂມງເນາະ. ເສຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ 60 <laughs> ຄືວ່າແຫຼະ ເຮົາຕ້ອງເຮັດຕາມກົດໝາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. 60 ນີ້ກໍປະມານ 90 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ແຫຼະ 60 60,000 ກີບເນາະ ກໍປະມານ 90 ບາດໄທພີ່ນ້ອງຈ້າ ຕໍ່ໜຶ່ງຄັ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືວ່າແຫຼະ ເຮົາຕ້ອງເຮັດຕາມກົດລະບຽບເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຍັງບໍ່ມີໃບຂັບຂີ່ຫັ້ນນະ. ເອກະສານເຮົາຄົບຢູ່ ແຕ່ວ່າອັນໃບຂັບຂີ່ເຮົາຍັງບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ມຸ່ງໜ້າເຂົ້າສູ່ສະຫວັນແລ້ວເດີ ບັດທີນີ້. <laughs> ບາງຢ່າງນີ້ເຈີດ່ານໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນອີກເທື່ອໜຶ່ງບັດນີ້. <laughs> ເສຍໄປແລ້ວ 60,000 ກີບ ຫຼືວ່າ 60,000 ກີບ ຫຼືວ່າ 90 ບາດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຄືຊິບໍ່ມີມັ້ງ.
ຂໍພາວະນາ. ອັນນີ້ຄືມີແຖວນີ້ເລີຍເນາະ.
ແນວມັນມີ
ຂໍໃຫ້ມີແຕ່ດ່ານດຽວຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ຖາມເຂົານະ ທາງໜ້າຄືຊິບໍ່ມີແລ້ວມັ້ງດ່ານເນາະ. ບໍ່ຮູ້ຄືກັນແຫຼະ ຄັນມີກໍເສຍຄືເກົ່າແຫຼະ.
ບໍ່ ພວກເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນັດກັນບໍ່ຕິ?
ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າສະຫວັນແລ້ວເດີ. ໄປຫາຍ່າງຫຼິ້ນແຄມຂອງບໍ່ເຮົາ?
ຕິ ຊິປານນັ້ນຫວາ ເຂົາເຮັດວຽກຖ້າ.
ເອີ ເຂົາເຮັດວຽກຖ້າ.
ເອົາເມືອໄປຊ່ອຍເຂົາ ເຂົາບໍ່ໄດ້ກໍຢຸດ ເວລາແລ້ວແບ່ງເງິນປັນສ່ຳກັນບໍ່?
ເຮົາເປັນເຖົ້າແກ່ເນາະ.
ອໍ ແລ້ວພະຍາເສີດໄລ່ອອກຈາກ ສ.ການຊ່າງນີ້ນະ.
ບໍ່ ສ.ສີປະເສີດບໍ່? ເຈົ້າກໍມາຕັ້ງບຸນຈັນການຊ່າງເອງ. ສ.ສີປະເສີດການຊ່າງ ມາຕັ້ງເອງເລີຍ ບຸນຈັນການຊ່າງ. ໃຫ້ພໍ່ແພດຕີ້ໄປຖາມເຂົາເຈົ້າວ່າ ໝ່ອງເຮັດໃບຂັບຂີ່ຢູ່ໃສ?
ແມ່ ຂໍໄປໃສ? ແມ່ ຂໍໄປໃສ?
ພໍ່ໄປຊື້ບັດເຕີມເງິນ.
ບັດເງິນບໍ່? ພໍ່ເອົາ.
ຮອດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ບ່ອນສອບໃບຂັບຂີ່. ເຮົາຊິໄດ້ງ່າຍຢູ່ບໍ່ລະຈັນ? ເຮົາຊິໄດ້ງ່າຍຢູ່ບໍ່? ຮອດແລ້ວລູກ.
ຮອດແລ້ວ.
ຮອດແລ້ວ. ອັນນັ້ນບໍ່ ບ່ອນເຂົາເຮັດເປັນລົດ ໝ່ອງຂັບລົດນະ.
ເຮົາຈະຈົບ ເຮົາຈະຈົບ.
ຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຜູ້ເປັນລານສ້ອມລົດເນາະພີ່ນ້ອງ ລານຮຽນຂັບລົດຢູ່ພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ແພດຕີ້ກໍຊິເຂົ້າໄປຮຽນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງຈ້າ. ເຮົາໄປຮຽນຂັບລົດຢູ່ຕົງນັ້ນກໍຊິດີຕົງທີ່ວ່າເຮົາມີປະສົບການແລ້ວເນາະ ມີປະສົບການແລ້ວກໍຊິໂອເຄກວ່າ. ເວົ້າງ່າຍໆຄືເປັນແລ້ວຫັ້ນນະ ເຮົາຈັ່ງມາສອບເອົາໃບຂັບຂີ່. ມາສອບນຳຫັ້ນແຫຼະ ເພາະມື້ອື່ນສອບ.
ມາສອບແຫຼະ ສອບເຂົາຄືເຂົາແຫຼະ ມື້ອື່ນພຸ້ນມາເສັງ ເສັງແລ້ວກໍເຂົາມາເສັງຕົວນີ້ ໄປສອບເຂົາເສັ້ນທາງເລີຍນະ. ເຮົາພາໄປ.
ລາວບອກໃຫ້ມາບໍ?
ດຽວເຂົາໄປສອບ ມື້ອື່ນພຸ້ນຊິ.
ພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາເລີ່ມຕົ້ນກັນ ເລີ່ມຕົ້ນແຕ່ B ແລກເນາະພີ່ນ້ອງ. B ແລກນີ້ຄືມາຢຸດຢູ່ຕົງນີ້ແມ່ນບໍ່? ຫວ່າງຢ່າເນີ້ຍມີຄູມາສອນເນາະ ບັດທີນີ້ກໍເລີຍພໍ່ແພດຕີ້ລອງເອງເນາະ ໄປຕໍ່ຢູ່ທີ່ B2 ເດີພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນ B2
ຢູ່ຄໍສະພານ
ຢຸດຢູ່ຄໍສະພານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. B2 ເຮົາຕ້ອງເຮັດຕາມກົດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຫາກວ່າເຮົາບໍ່ຢຸດ ຄະແນນເຮົາກໍຊິ ขาดไปนะคล้ายๆว่าเฮาบ่เคารพกฎจราจรเนาะ มาบัดทีนี้ไปต่อ
มาหยุดนี่อีก
ไปต่อก็คือเส้นต่อไปคือม้าลายเนาะพี่น้อง ทางม้าลายนี่เขาเจ้าให้หยุด หยุดให้ฮู้ว่าเฮาเคารพกฎจราจรเนาะ ก่อนเฮาสิไปสอบใบขับขี่มื้ออื่นเนาะพี่น้องเฮาต้องฮู้กฎจราจรเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ไปต่อที่ B3 เด้อพี่น้องต่อไปที่ B3 B3 ต่อไปพูดแล้วก็เลี้ยวขวาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือวิธีสอบใบขับขี่อยู่ประเทศลาวเนาะพี่น้อง ก็สิแตกต่างจากประเทศไทยเพราะประเทศไทยเขาขับซ้ายเนาะเอ้ยเขาขับขวาเนาะ ประเทศลาวนี่คือขับซ้ายเนาะมาบัดทีนี้ เอาขับซ้ายละบ้านบ้านซ้ายเดิม นี่
เอาไอ้นั้น
มา B3
พวงมาลัยซ้ายไอ้พวงมาลัยขวาครับเบื้องซ้าย
นี่พี่น้อง
เอาพวงมาลัยซ้ายครับเบื้องขวา
B3 ก็นั่นแหละ แล้วก็หยุดอยู่นี่แล้วก็ใส่ตาเลี้ยวเด้อพี่น้องเพราะเฮาสิเลี้ยวเด้ หยุดอยู่นี่แล้วก็ใส่ตาเลี้ยว
<laughs> บ่ไปบ่ ไม่ไป
มาพี่น้อง ใส่ตาเลี้ยวตรงนี้แล้วก็เลี้ยวไป B4 เลี้ยวไป B4 เด้อพี่น้องเด้อนี่ มื้อนี้ก็รถมาเรียนก็ค่อนข้างสิหลายเนาะพี่น้องเนาะใช้รถเจ้าของเรียนเด้อพี่น้องเด้อ ไป B4 บัดทีนี้ อยู่พูนพี่น้องไปทางหน้าพู้น B4 อันนี้คือรอบสุดท้ายแหละพี่น้อง <laughs> หยุด ก่อนสิข้ามถนนทุกครั้งต้องหยุดเนาะพี่น้องทางม้าลาย หยุดแป๊บหนึ่งก็ต่อไปเลยต่อไป B4 เลยบัดทีนี้ นี่อันนี้ก็คือ B4 เนาะพี่น้อง B4 นี่คือเฮาเลี้ยวซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยวมาฝั่งซ้ายก่อนเลี้ยวเฮาต้องหยุดครั้งหนึ่ง เพื่อเคารพกฎจราจรน่ะนะพี่น้อง เลี้ยวมาฝั่งนี้ ออกจาก B4 ปุ๊บเฮาก็สิไปต่ออยู่ที่ B5 แม่นบ่ โอเคโซเฟอร์เฮาก็ได้ รอบที่3แล้วรอบที่4แล้วโซเฟอร์เฮา
หานี่แล้ว เขาสองเด้ เขาสามนี่
แม่นรอบที่5ตัวนี้
นี่หา
นี่พี่น้องต่อไปข้างหน้าก็คือ หยุดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องหยุดอีกเทื่อหนึ่ง หยุดแล้วเฮาสิตีไฟเลี้ยวบัดทีนี้เฮ็ดตามเขาเจ้าแหละพี่น้อง ตีไฟเลี้ยวเนาะพอเฮาสิเลี้ยวไปหันเนาะ เฮาสิเลี้ยวไป B5 แม่นบ่
เดี๋ยวไปบีหา
โอเคพี่น้อง สิเลี้ยวไป B5 รถกะมาเรียนหลายเนาะ สิเลี้ยวไป B5 เลี้ยวไป B5 นี่มันคือโค้งหยัง
อืม
เลี้ยวเขาโค้งเนาะ B5 นี่เป็น B ที่เลี้ยวเขาโค้ง
อ้าวมอนี่ขึ้นเลย
ทรงสิแม่นลืมแล้วบ่เป็นหยังเฮาไปก่อนเฮา นี่เลี้ยวเขา B5 เลี้ยวเขา B5 นี่เขาโค้งเนาะพี่น้องนี่มันสิเป็นโค้ง ทดสอบการหมุนล้อของเฮา นี่สิเป็นโค้งเด้อพี่น้องเส้นนี้สิเป็นเส้นที่โค้ง เอาไปให้คุ้งพุ่นอ้าย คุ้งพุ่นแล้วก็จังโค้งมาทางนี้มันจังชีวิตหมูนะ ขนาดคนบ่เป็นขับรถได้นี่ นี่เขาโค้งตัวนี้เนาะพี่น้อง
อันตรายหมอนั่นก็จี้ตูดแท้หมอนั่นก็
โค้ง ทางหลังก็บ่
เป็นว่าก็ได้
เขาโค้งนี่เนาะพี่น้อง พอออกจากโค้งนี่ปุ๊บพี่น้องเฮาก็สิไป B6 พอดีไปอัน อิหยังเขาเอิ้นอิหยังตัวนั้น
ฮะ
เลี้ยวตัวที่บ่
ถอยหลังตัวที
ถอยหลังตัวที่เนาะออกจากตัวนี้เฮาจะไป B6 พี่น้องคือไปตามรถคันนั้นเลย เฮาต้องฝึกความจำนะพี่น้องเพอมื้ออื่นมาสอบแล้ว เฮาก็อยากได้คะแนนที่แบบดีที่สุดเนาะ มาหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนถ้ารถคันนั้นออกมาก่อนเฮาจึงเลี้ยวเข้าไปB6
พื้นพวก
นี่พี่น้อง อันนี้คือ B6
หมอน่ะลัดขั้นตอนหมอ
บ่ <laughs> ลืมแล้วมั้ง หลังจากที่ออกมาจาก B6 รถคันนั้นออกมาแล้วสลากับพอไปตีก็สิเข้าไปเนาะพี่น้อง อันนี้คือฮอดขั้นตอนที่6แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ารถคันนั้นออกมาก่อน มาพี่น้องรถคันนั้นออกมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเนาะไปบัดทีนี้ เราเข้าไปอัน เดี่ยวตัวที่ ออกจาก B6 แล้วเราก็สิไปต่อที่ B7 ไป วิทย์บ่วิทย์อ้ายบ่วิทย์ถอยจักหน่อย บ่วิทย์ เจ้าก็อย่าเผามาเลยเด้อรถคันหลังนะ
วิทย์บ่
โอเค ไป โอเคแล้ววิทย์แล้ว
นั่นหมอนี่
เอ้า
หลัดคิวเลยดิ
คือว่าจังซั่น
<laughs> จังได
ทางนั้นบ่ไปตามกฎจราจรเลย
เลยอีกแล้ว ตกลงได้หมอน่ะ
ไป เฮาไปเข้า ถอยโตที่กัน นี่พี่น้อง B6 คือถอยตัวที่เนาะพี่น้องเนาะ ไปถอยตัวทีกัน พอแพตตี้ในรอบที่หาแล้วพี่น้อง
ก็จำได้ล่างๆ
พอจำได้ลางๆเขานี่เด้อพี่น้อง ถอยตัวทีเข้าไปตรงนี้ ก็คือกฎของเขาเจ้าคือบ่ให้เหยียบฟุตบาท แล้วก็บ่ให้เลยเส้นขาวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าเหยียบฟุตบาทหรือว่าเลยเส้นขาวนะเขาเจ้าก็สิหักคะแนนแม่นบ่อ้าย
อืม แม่น
พอแพตตี้นี่เบิ่งนี่คือบ่ได้คะแนนเต็มดอก
เออเอา38ก็พอแล้ว
38ก็พอแล้วมาถอยกันพี่น้อง นี่กล้องถอยเฮาก็ ค่อนข้างสิมัวเนาะ มาพี่น้อง
ผลบ่
โอเคพ้นแล้ว ไปต่อกันที่ V7 เลย เอ้ย V7 ไปต่อกันที่ B7 เนาะพี่น้องเนาะ ออกจาก B6 แล้วไปต่อกันที่ B7 บัดทีนี้ ชิดมาฝั่งนี้ ชิดฝั่งนี้ โอเค จอดก่อน เราต้องตามกฎจราจรเนาะพี่น้อง ไปบัดนี้ ไปต่อกันที่ B7 B7 แล้วก็ต่อที่ B8 โอ้พี่น้อง เห็นบ่เห็นป้ายหยุดบ่ หยุด เราต้องหยุดก่อนแล้วใส่ตาเลี้ยว เพราะเราจะข้ามถนน โอ้ แสดงว่าสลานี่มาสอบใบขับขี่นี่ได้เลยได้นี่
แต่ว่าชอบผ่านบ่
ขับผ่านบ่แค่นั้นแหละ
จำได้เส้นทางเลยเนาะ
เออจำเส้นทางได้แต่ขับ ผ่านบ่แค่นั้น
เออ
ไปบัดนี้ ไป B7 เด้อพี่น้อง เลี้ยวซ้ายไป B7 เลย หยุดก่อนจ้ะ หยุดก่อน โอเค ไป B7 แล้วก็เลี้ยวซ้ายเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง พูนป้าย B7 เนาะ ไม่ต้องหยุดตรงนี้ ไป เลี้ยวเลยจ้ะ อันนี้คือ B7 ออกจาก B7 ปุ๊บ เราไป B8 B8 ทันที B8 เนี่ยคือไปถอยตัว C เนาะ
อืม
นี่อันนี้คือ
ตัวนั้นแหละสำคัญ
ตัวนั้นก็สำคัญพอไปติถอยยากยาก
ครับ
นี่เขาไปฮอดทางในแล้วก็จังโค้งออก ก็คือว่าเฮาสิโค้งทางใดเฮาต้องไปทางนั้นน่ะให้สุดแม่นบ่
เออ ในใจก็อยากได้แนวนั้นแหละ
แต่มันก็บ่ได้บ่
แต่มัน บ่ได้ ตามเฮาคิด เพราะเฮาก็แนมบ่เห็นตีนหน้ามันเฮากาบ่ถือ
ไป แม่นบ่ ค่ะบ่ถึกหยุดก่อนจ้ะอยู่ตรงนี้คือหยุดก่อนเลย หยุดปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวา ไป B8 B8 เราอยู่ตรงนู้น นี่ B8 อยู่ตรงนี้เนาะพี่น้อง มา อันนี้เขาเรียกอะไร
ถอยตัว C
ถอยตัว C ถอยตัว C พี่น้อง B8 โอเคพี่น้อง ไป B9 ต่อเลย ตัวนี้ผ่านฉลุย B9 ต่อเลย ไปพี่น้อง
อย่าเผามาได้มอน
ไป B9 ก่อนพี่น้องบัดนี้ อยู่พูน B9 B9 แล้วก็ต่อ B10 แล้วก็คือจบเนาะพี่น้องมื้อนี้คือภารกิจ ถือว่าเกือบสมบูรณ์ถ้าเบิ่งมื้ออื่นบัดนี้มื้อสอบเนาะ
จริง <laughs> มันสิได้ซ้ำใด
มื้ออื่นสอบจริง อันนี้คือมาเฮียนก่อนเว้าง่ายๆกะ มาเฮียนสอบ นี่ อันนี้คือ B9 พี่น้อง B9 แล้วก็ B10 โอเค หยุดก่อน หยุดแล้วก็ใส่ตาเลี้ยวตรงนี้ เพราะเราจะเลี้ยวซ้าย โอเค ใส่ตาเลี้ยวเลยแหละ
หมอนี่ออกมา
โมเลย
สองคัน หมอไปก่อน
คนละคันแม่นบ่
เออนั่นแหละ
มา เลี้ยวไปใส่ B10 เด้อพี่น้อง เลี้ยวซ้ายแล้วก็หยุดตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลี้ยวขวาไปใส่ B10 ส่วนทางนี้เขาเจ้าบ่ให้ออกเด้อพี่น้อง เขาเจ้าว่าเป็นทางรถบรรทุกทางนี้ อันนั้นคือ C เนาะ ทางรถบรรทุกคือ C เนาะ มา เลี้ยวขวามาใส่ C เอ้ย เลี้ยวขวามาใส่ B10 แล้วก็คือ จบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้คือทางออกนี่พี่น้อง
B10 คือออกเลยบัด
หยุดนิดนึงเพื่อกฎจราจร ออกเลยปัจจุบันเห็นบอกพี่น้อง B10 อยู่บ่ โอเคพี่น้อง ถือว่า ผ่านในระดับหนึ่งเนาะ อ่ะพี่น้อง
ได้เลยปะ
<laughs> เมื่อเลยแล้วบัดนี้ โอเคแม่นบ่ ทั้งเบิดจักรอบ
หารอบพอดี
หารอบพอดีเนาะพี่น้อง มื้ออื่นมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งว่าพอแพตตี้สิได้จักคะแนนเนาะสิถูกหักจักคะแนน มื้อนี้ก็มาซ้อมเนาะพี่น้อง มื้ออื่นคือเป็นมื้อสอบแล้วพี่น้อง ส่วนคนน้อยก็หลับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ้า โอเคพี่น้อง บัดทีนี้สาวหล้าก็สิกลับเฮือนเด้ บัดทีนี้มื้ออื่นจั่งสิมาอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องเฮ็ดให้ถืกกฎจราจรของเขาเจ้านะพี่น้อง การขับรถก็เป็นสิ่งที่บ่ง่ายแล้วก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาต้องเฮ็ดให้ถืกกฎระเบียบเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง กลับการบาดนี้
กลับบ้านกันพี่น้อง รัดเข็มขัดแน่อ้าย
เดี๋ยว